สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับการทำน้ำเขียวต่อจากเมื่อวาน นะครับก็จะเห็นน้ำยังแดงอยู่นะครับ ก็มีกากลอยขึ้นมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้เราทำต้องการคนนะครับ คนเพื่อให้ น้ำเขียวดูด้านล่างมันฟูขึ้นมานะครับ ให้มันรับแสงนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ที่เรา ทำไว้นะครับก็คือไม่ได้กรองกากนะครับ ก็จะมีเศษกากนี้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวไงพรุ่งนี้ ต้องเอากระชอนมาซ้อนออกนะครับกากพวกนี้นะฮะเริ่มซ้อน นะครับเดี๋ยวไม่งั้นมันจะพาน้ำเขียว เน่านะครับ นี่คนก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับพรุ่งนี้ลองมาดูกันอีกทีนึงว่า สีน้ำจะเปลี่ยนไหมนะครับจะเริ่มเปลี่ยนไหมจะเริ่มมีสีเขียวให้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ บ่อผมนะครับไม่มี น้ำเขียวเลยนะครับดูนะอันนี้ก็เป็น ในทางบ่ออันนี้เป็นที่ฟอร์มปลานะครับ เป็นบ่อนะครับไม่มีนะครับ ไม่มีจุดไหนทำน้ำเขียวนะครับ ของส่วนนู้นก็เป็น กระมังนะครับที่เพาะปลานะครับเป็นสแลนนะครับไม่มีจุดไหนเลยนะครับ ก็จะลองมาดูกันว่าน้ำเขียว600มิลลิลิตรนะครับหัวเชื้อน้ำเขียวตัวเนี้ย สามารถที่จะขยายได้เป็น100ลิตรได้หรือเปล่านะครับ ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ สวัสดีครับ